ครับ นี่ละอุปกรณ์ในการเฮ็ดดนตรีของอ่างแลกเศษคนต้นทุนต่ำก็มีเท่านี้ล่ะ เบิ่ง <laughs> เสียแป้งหน้าทาม หรือว่าอ่างแลกเศษคนต้นทุนต่ำ สิพามาเบิ่งอุปกรณ์ในการเฮ็ดดนตรี ว่ามีอิหยังแหน่ บางคนว่า โอ้ มันต้องใช้ของคุณภาพราคาแพงๆ สูงๆ แต่ว่าแป้งหน้าทามนี่บ่ ใช้แต่ของถูกๆ ครับ คอมพิวเตอร์ก็ใช้ของถูกๆ มือสอง เบิ่งอุปกรณ์มีหยังแหน่ เอาเบิ่งหัวใจหลักมันก่อนเนี่ย คือซาวด์การ์ด หัวใจหลักคือซาวด์การ์ดนี่ใช้ของ Rivoron Q24 นะครับ Rivoron Q24 เป็นของคุณภาพจีนแดง ซื้อมาราคา 1,100 ครับ ราคา 1,100 นะ ผมใช้เฮ็ดเพลงเฮ็ดดนตรี ใส่โปรแกรมก็บ่บอกดอก เบิ่งเอาเอง เดี๋ยวมาเบิ่งในรายละเอียดว่าใส่โปรแกรมกลองอีหยัง เบสอีหยัง เปียโนอีหยัง สำหรับคอมพิวเตอร์ก็เป็นคอมของเดล ซื้อมือสองมาราคา 5,000 Core i5 แรม 8 จิก Core i5 เครื่องก็ถอดฝาครอบออก ใส่ฮาร์ดดิสก์สามตัว SSD ตัวหนึ่ง HDD สองตัว มีแต่ของเก่าล้วนๆ คอมมือสอง ซื้อมาราคา 5,000 ข้างหลังก็มี Wi-Fi ต่อ Wi-Fi ใส่ Wi-Fi ของ TP-Link คอมมือสองยี่ห้อเดล ซื้อมา 5,000 เมาส์ก็เพิ่งซื้อมาราคา 100 กว่าบาท เมาส์ไวเลสใส่ดีๆ ซื้อมา 160 กว่าบาท จอมอนิเตอร์ก็ใส่สองตัว ใส่จอคอมพิวเตอร์กับโทรทัศน์ จอโทรทัศน์มาพ่วง พ่วงเป็นสองจอ ให้มันใส่ได้ทั้งสองจอ เป็นของ Panasonic 40 กว่านิ้ว ซาวด์การ์ด Rivoron Q24 ราคา 1,000 กว่าบาท อันนั้นก็กีตาร์ใส่ในการคิดทำนองเพลง แต่งเพลง กีตาร์คลาสสิก ยามาฮ่า นี่คือลำโพงมอนิเตอร์ เป็นลำโพงของเก่าหว่างเกือบ 20 ปีแล้ว เก็บเล็กผสมน้อยเอามาต่อพ่วงกัน นี่ละใส่ เดี๋ยวสิให้ฟังเบิ่ง ให้ฟังเบิ่งว่ามันเสียงเป็นจั่งใด นี่ก็พวกฮาร์ดดิสก์เก่าถอดมาจากเครื่องโน้ตบุ๊ก เอามาใส่ผสมปนเปกัน ใส่ได้แหน่บ่ได้แหน่ ฮาร์ดดิสก์อัน HDD ซื้อมือสอง 100 กว่าจิก 160 กิก เบิ่งใส่ฟังเสียงเบิ่งเด้อครับ คอมมือสอง ยี่ห้อเดล ใส่ฟังเสียงเบิ่ง อันนี้กลองก็ใส่โปรแกรมของโมโดดัม เคาะไปละ กลองเป็นใส่ปลั๊กอินของโมโดดัม ดังใช้ได้อยู่กลอง บ่หนักเครื่อง สาคอมมือสอง Core i5 เจน 4 เจน 5 บ่แน่ใจ แรม 8 จิกนี่ เอาอยู่ เอาเบิ่งเบส เบสใส่หยัง เบสก็ใส่ของโมโด โมโดเบส เอาเบิ่งเปียโนเบิ่งบัดนี้ เบิ่งเปียโน เปียโนนี่ใส่ของอาร์ทูเรีย บางคนก็ว่าต้องใส่ของแพงๆ ใส่ของดีๆ อันนี้ก็ใส่แต่ของถูกๆ ของมือสองล้วนๆ คอมมือสองราคา 5,000 ก็มาเฮ็ดงานดนตรีได้คือกัน อาจสิบ่แม่นมืออาชีพ มือสมัครเล่นอยู่ แต่ว่าก็เป็นเพลงอยู่ <laughs> เบส ก็เป็นเพลงอยู่คือกัน สาอุปกรณ์ราคาถูก ลำโพงมอนิเตอร์ นี่ก็เป้ เป้ก็นั่งเฮ็ดนี่ละ เอาเป้นี่ละนั่งเฮ็ด เมื่อยก็นอน ขี้คร้านก็นอนลงกับเป้นี่ละ มีส่ำนี้ละอุปกรณ์ในการเฮ็ดดนตรีของแป้งนาทาม หรือว่าอ่างแลกเศษคนต้นทุนต่ำ ขอบคุณครับ ที่เบิ่ง ที่ติดตาม ค่อยๆ เฮ็ดไป เฮาเฮ็ดดนตรีได้ระดับหนึ่ง ถ้าเฮาสินำเสนออยากให้มันมีคุณภาพ เฮาก็ส่งไปให้เขามิกให้ ส่งไปให้ห้องอัด ที่เขามีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือดีๆ ให้เขามิกให้ กะคุณภาพก็น่าสิดีกว่าที่เฮาเฮ็ดเองมีอุปกรณ์ส่ำนี้